อ่ะมาพร้อม
ค่ะพร้อมค่ะ ภาพพร้อมแสงพร้อมเสียงพร้อม
พร้อมครับ แต่ไม่เอาพัดลมนะฮะ ขอบคุณครับ
พร้อมพร้อมค่ะห้าสี่สามสอง
Take ค่ะ Take หนึ่ง
บนเวทีดีหมดแล้วครับโทษทีนะครับขอแค่ทางภาพเฉยๆนะครับ ข้างบนเวทีดีแล้วครับโอเคแล้วครับ อ่ะ พร้อมครับ
พร้อมค่ะห้าสี่สามสอง
คัดครับคัดครับโทษทีครับพี่จอยไม่ได้ฮะจอยไม่พร้อม
ค่ะจอย
อ่ะพร้อมครับ นับไป
ห้าสี่สามสอง
Take.
โอเคนะคะตั้งแต่พร้อม
พร้อมค่ะห้าสี่สามสอง
หมู่ขาวหมู่เขียวพี่น้องสองสี เราเป็นมิตรไมตรีกับสายลม เราสนิทสนมกับหมู่ดาราลอยเกลื่อนฟ้า เราสนิทสนมกับหมู่ดาราลอยเกลื่อนฟ้า ทั้งวันหัวเราะเริงร่า ทั้งวันหัวเราะเริงร่า ทั้งคืนร่ายรำกับจันทราแสงสกาวทั้งคืนร่ายรำกับจันทราแสงสกาววันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่า หลบเร้นอยู่บนเขา นานนาน จนครบพันปี
ค่ะ